ประตูหินบานนั้นเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นโลกอีกใบที่ไม่ควรมีอยู่ใต้ผืนดิน ลมอุ่นพัดสวนออกมาพร้อมกลิ่นโคลนผสมกลิ่นหญ้าเปียก ต้นไม้สูงเท่าตึกสิบชั้น ใบไม้เรืองแสงสีน้ำเงิน แมลงปีกแข็งขนาดเท่าแขนบินเฉียดหน้า เสียงคำรามต่ำดังสะท้อนจากอีกฝั่งของป่า และพื้นใต้เท้าผมสั่นเบาๆ ผมค่อยๆก้าวเข้าไป ต้นไม้บางต้นขยับได้ช้าๆเหมือนมีชีวิต ไม่ไกลจากทางเข้ามีโครงกระดูกมนุษย์เต็มไปด้วยรอยกัด ข้างๆมีกล่องบันทึกเสียงแบบโบราณ ผมหยิบขึ้นมากดเล่น อย่าเดินต่อมันอยู่รอบตัวเรา จากนั้นคลื่นเสียงก็แหลมขึ้น และด้านหลังผม มีบางอย่างหายใจรดต้นคอ เสียงหายใจยังอยู่ใกล้มาก ผมหยุดนิ่งกำไฟฉายแน่น แล้วหันกลับไปช้าๆ มันอยู่ตรงนั้น สัตว์รูปร่างคล้ายไดโนเสาร์แต่มีหนามงอกจากหลัง ดวงตาเรืองแสงสีเขียวมันจ้องผมไม่ขยับ จนผมเผลอเหยียบใบไม้แห้ง เสียงกรอบ มันคำรามลั่นแล้วพุ่งเข้าใส่ ผมวิ่งสุดชีวิตผ่านต้นไม้ที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต แมลงเรืองแสงขนาดเท่ากำปั้นบินผ่านหน้าเป็นฝูง ในพุ่มไม้ผมเจอโพรงหินเล็กๆ มุดเข้าไปพอดี เงาสัตว์ร้ายเดินวนอยู่ด้านนอก สักพักแล้วจากไป ในโพรงนั้นมืดสนิท แต่มีไฟฉายเก่าทิ้งไว้กับผนังที่มีข้อความขูดไว้ว่า ข้างล่างไม่ใช่ทางหนี แต่มันคือทางกลับบ้านของพวกมัน ผมหยุดหายใจชั่วครู่ แล้วเงยหน้ามองอุโมงค์ที่พุ่งลงลึกอีกชั้น มันลึกเกินกว่ามนุษย์ควรจะไป แต่ผมไม่มีทางเลือกอีกแล้ว